อีกสักครู่หนึ่งเราจะไป แห่องค์ผ้าพระกฐินนะครับแห่องค์ผ้ากฐินจากหน้าอุโบสถ เคลียร์เลย เคลียร์เลยครับ
เดี๋ยวเก็บลง
ลูกชายเก็บนะ เคลียร์นะ เอาไว้ เคลียร์ โอเค ครับก็อย่างที่ ทราบกันนะครับโอเคในโอกาสนี้ก็ขอลำดับ การถวายผ้าพระกฐินพระราชทานในช่วงบ่ายนะฮะเราจะต้องอีก10 นาทีเนี่ยฮะเราจะไปแห่องค์ผ้าพระกฐินพระราชทานนะครับ ซึ่งในลำดับขั้นตอนก็มีดังต่อไปนี้นะครับ เวลา 13 นาฬิกานะครับประธานพิธี เดินไปถวายความเคารพหน้าพระบรมฉายาลักษณ์ เปิดกรวยดอกไม้นะฮะรับผ้าพระกฐินนะหน้าพระบรมฉายาลักษณ์นะถวายความเคารพนะครับ นะเสร็จแล้วเราก็ ไปแห่องค์ผ้าพระกฐินที่หน้าอุโบสถนะ หน้าพระอุโบสถวัดวชิระของเราเนี่ยฮะเสร็จแล้ว องค์ประธานในกฐินก็แห่เข้ามาที่ศาลาอเนกประสงค์นะครับ แห่ทุกท่านก็เดินถือบริวารแห่องค์ผ้าพระกฐินทุกอย่างเดินเข้ามาในอุโบสถไม่ใช่เดินเข้ามาศาลาอเนกประสงค์ที่นี่ เมื่อเดินเข้ามานะประธานในพิธีก็จะไปหน้า พระบรมฉายาลักษณ์ของพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวทุกคนก็ยังยืนอยู่นะครับนะเสร็จแล้วประธานในพิธีก็จะ วางผ้าพระกฐินเปิดกรวยดอกไม้นะครับนะเปิดกรวยดอกไม้ เมื่อเสร็จจากนั้นก็จะเข้าสู่พิธี นะการ ถวายผ้าพระกฐินพระราชทานปีนี้นะครับก็คือเมื่อประธาน ถวายความเคารพเปิดพระบรมฉายาลักษณ์หน้าพระบรมฉายาลักษณ์เสร็จแล้วก็เปิดกรวยดอกไม้นะครับ แล้วก็รับผ้าพระกฐินนะเฉพาะผ้าไตรนะครับผ้าไตรจีวรหน้าพระบรมฉายาลักษณ์ของพระเจ้าอยู่หัวของเราเนี่ยนะครับเสร็จแล้วก็ถวายความเคารพนะครับ เมื่อถวายความเคารพเสร็จทุกท่านก็นั่งลงนะครับแล้วก็ประธานกฐินนะครับอุ้มประคองผ้าพระกฐิน ยืนนะหันหน้าไปทาง นะ พระพุทธรูปนะหันหน้าไปทางพระพุทธรูปแล้วก็ตั้งนะโมสามจบนะฮะแล้วก็ กล่าวคำถวายพระกฐินพระราชทานนะครับ ไม่ใช่นี่หว่า โอ้ แป๊บหนึ่งนะครับ ก็คือเมื่อเชิญท่านประธานเปิดกรวยดอกไม้ รับผ้าพระกฐินพระราชทาน อุ้มประคองผ้าพระกฐินยืนตรงนะฮะ พอเสร็จเมื่อประธานยืนตรงแล้วนะหน้าพระบรมฉายาลักษณ์ทุกท่านก็ ยืนขึ้นนะทุกท่านก็ยืนขึ้นเสร็จแล้วก็ เราจะเปิดเพลงสรรเสริญพระบารมีนะครับ พอเพลงสรรเสริญพระบารมีจบ ทุกท่านก็ถวายความเคารพ แล้วก็นั่งลงนะครับนะ เมื่อพวกท่านนั่งลงเสร็จแล้ว องค์ประธานคือเจ้าภาพนะครับ ประคององค์ผ้าพระกฐิน ประนมมือหันหน้าไปทางพระประธานนะครับเนี่ยหันหน้าไปทางพระพุทธรูปนะครับ แล้วก็ตั้งนะโมสามจบเสร็จแล้วหันหน้ามาทางพระสงฆ์กล่าวคำ ถวายผ้าพระกฐินก็จบแล้วนะครับ ก็ เมื่อกล่าว คำถวายผ้าพระกฐินนะครับ เช่นว่าผ้ากฐินทานพร้อมด้วยผ้าอานิสังสบริวารทั้งปวงนี้ จนจบนะเป็นของพระมหา บพิตรพระพุทธ พระวชิรเกล้าเจ้าอยู่หัวอะไรเป็นต้นนะครับ จนจบเสร็จแล้วก็จะเมื่อกล่าวคำถวายผ้าพระกฐินเสร็จแล้วก็จะวางผ้าพระกฐิน บนพานแว่นฟ้านะฮะหน้าพระสงฆ์รูปที่สองนะต้นเงินครับ